ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายใน 6 เรื่องที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเบิกจ่ายไม่ได้ ก็คือใช้งบประมาณของท้องถิ่นในการเบิกจ่ายไม่ได้นั่นเองนะครับ ใน 6 เรื่องที่เขาห้ามใช้งบประมาณในการเบิกจ่ายมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ค่าใช้จ่ายใน 6 เรื่องนี้นะครับ เป็นค่าใช้จ่ายตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ 2562 นะครับ ใน 6 เรื่องมีอะไรกันบ้างนะครับ ตามข้อ 13 ค่าใช้สอยดังต่อไปนี้มิให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเบิกจ่ายนะครับ ก็คือใช้เงินงบประมาณไปเบิกจ่ายไม่ได้นั่นเอง ในข้อ 1 ก็คือค่าจัดทำสมุดบันทึก สมุดฉีก หรือของชำร่วยเนื่องในโอกาสต่างๆนะครับ อาจจะเป็นการทำของชำร่วยไปมอบในโอกาสต่างๆ อย่างนี้นะครับ เบิกจ่ายไม่ได้นะครับ 2. ค่าจัดพิมพ์ ค่าจัดส่ง ค่าฝากส่งเป็นรายเดือนสำหรับบัตรอวยพรในเทศกาลต่างๆ และค่าจัดพิมพ์นามบัตรให้กับบุคลากรในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เช่น ยกตัวอย่างเช่น บัตรอวยพรปีใหม่นะครับ และนามบัตรของเจ้าหน้าที่ผู้บริหารในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างนี้เบิกจ่ายไม่ได้นะครับ 3. ค่าพวงมาลัย ดอกไม้ของขวัญ หรือของเยี่ยมผู้ป่วย เพื่อมอบให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดี ส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ หน่วยงานเอกชน บุคคล เนื่องในโอกาสต่างๆ ก็ดีนะครับ 4. ค่าทิป 5. เงินหรือสิ่งของบริจาคนะครับ 6. ค่าใช้จ่ายในการจัดสวัสดิการ หรือการจัดกิจกรรมนันทนาการภายในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตรงนี้เบิกจ่ายไม่ได้นะครับ นี่ก็คือใน 6 เรื่องที่ท้องถิ่นเบิกจ่ายไม่ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในที่นี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ เช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับ